ผมอยู่โรงพักเหมือนอยู่บ้าน มันทำให้ผมเสียเงินไปหลายแสนบาทมากเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่ผมเคยเกือบเลิกจะทำธุรกิจรถยนต์มือสองไปแล้วนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนะมันทำให้ผมเสียเงินไปหลายแสนบาทมากเลย ระหว่างที่ผมกำลังขยายธุรกิจเนี่ย ก็มีการซื้อขายรถยนต์เพื่อเติมสต็อกนะครับ วันนั้นผมจำได้เลยเป็นเวลาเย็นมากแล้วของวันอาทิตย์ ก็มีลูกค้ามาขายรถที่หน้าร้านปกติเป็น Honda Civic FD เราก็ทำการซื้อขายตามปกติ ก็ไม่มีอะไรราบรื่นดี แต่เรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากลูกค้ากลับไปเนี่ย ผมมาทราบภายหลังว่า เฮ้ย ซวยละ เพราะว่าเลขบัญชีกับสำเนาเล่มอะ ชื่อมันไม่ตรงกัน ผมรีบให้จัดซื้อโทรหาทันที แต่เพื่อนๆเดาออกไหมครับ แม่งไม่รับสาย หลังจากนั้นผมเลยรีบไปโรงพักทันที สามเดือนจากนั้นน่ะ ผมอยู่โรงพักเหมือนอยู่บ้าน แล้วผลสรุปเป็นไงรู้ไหมครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้อะไรเลยสักบาท ไม่ได้เลยสักบาท แถมรถก็ต้องถูกยึดไปเป็นของกลางด้วย ซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะก็ทำให้ผมเครียดมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับนะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่จะซื้อรถยนต์มือสอง หรือคนที่เพิ่งทำธุรกิจรถยนต์มือสองใหม่ๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดเหมือนผม